สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ เนี่ย กลับมาแต่งาน ม่วนขอนแก่น ลุงทิดก็สิได้เก็บบรรยากาศ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะให้เบิ่งตอนเช้านะครับ ตอนเช้าเลย ตอนแรกก็สิได้อัปเดตอีกรอบหนึงนะครับเนาะครับเนาะ ไป เบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นได้เฮ็ดอิหยังแหน่ นะ เบิ่งกัน ไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ พื้น นี่ครับพื้นแบบว่าสระว่ายน้ำนี่ เพิ่นก็ได้เทรองพื้นแล้ววันเถาะเทแล้วเทอมเหล็กอมอันนี้แป๊บแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับยังแบบว่า สระตัวหน่อยก็ แต่ว่าเพิ่นเอาแมคโครเข้ามาจกเมื่อวานนี่ครับนี่นะครับเนาะ ไป แต่ว่าเหล็กครับมันซ้อนเหล็กเนาะครับเนาะเหล็กเส้น เหล็กใหญ่แห้งเนาะใส่ เหล็ก12วันทอมเหล็ก12เลย เนี่ย เป็นเหล็กมาตรฐานเลยวันทอม นี่ครับ เป็นเหล็กมาตรฐานเลยเบอร์12ซ้ำแบบว่าปุ่นแล้วครับรุ่นก็เฮ็ดสะพานปุ่นแล้วครับนี่ เหล็กเบอร์12นะครับ ว่าเป็นเหล็กเขาเฮ็ดอันนี้สะพานปุ่นแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับมันก็ได้เท พื้นมัน เทรองพื้นบานมันก็สิได้มาเฮ็ด แบบว่าบานมันก็สิได้มาตีแบบได้ครับนี่ ตีแบบก็สิเทข้างมันว่าเทกำแพงข้างมัน เทกำแพงเพิ่นก็สิอัดดินเข้าแบบว่า ตกแต่งปูกระเบื้องข้างในมันเนาะแบบว่า ติดอาจจะติดไฟก็ได้นะครับ แต่ไฟเพิ่นสิติดบ่ซั่นล่ะแต่ว่าคือบ่เห็นสายไฟเข้าแต่ว่า ม้วนแป๊บนี่เดินเต็มอยู่ทางใต้หรือเพิ่นสิใส่ต้นก็บ่จักนะครับ ม้วนแป๊บม้วนหยังเพิ่นเดินไปทางใต้ นี่ครับ เป็น สระว่ายน้ำเนาะครับเนาะ เบิ่งข้างในว่า เพิ่นเฮ็ดช่วงไหนแน่นะครับข้างใน ยังบ่ทันรู้นะครับเนาะ ทันรู้ลุงทิดก็บ่ได้ย่างเข้ามาจักเทื่อครับ โอ้ ตัวนี้ก็เฮ็ดอีกบ่อหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่า บ่อพักก็บ่จักนะครับบ่อพักบ่จัก นี่นะครับเนาะ นี่ครับ เฮ็ดเป็น สงสัยอาจจะเป็น บ่อแบบว่า พักน้ำนะครับบ่อพักน้ำนะครับเนาะ นี่เป็นแบบว่าโค้งๆประมาณ เมตร กว้างเมตร20ประมาณนี้แหละครับ จะโค้งออกไป อาจจะเป็น ท่อมัน แบบว่าบ่อบำบัดน้ำมันเถาะนี่ครับ บำบัดน้ำกันเลยก็สิได้ปล่อยลงมัน ปล่อยลงตัวใหญ่ แต่ว่านี่ครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ต้องได้เฮ็ดเป็นพักเป็นพักลงไปนะครับ แต่ว่าเลิกลงไป นี่ตัวนี้สีตื้นแม่นบ่ล่ะ มากเลิกก็ถอยลงไปจังหน่อยก็สิเป็นพักลงไปถือว่า10เซน10เซนเนาะครับเนาะ ต่ำกว่ากันนี่ครับเป็น เนินๆเนินๆลงไปวันต่อ นี่ แล้วก็เนินลงไป ประมาณห่างกันอยู่ จากนี้ไปนี่ก็สิห่างกันอยู่ประมาณ20เซนนะครับความลึก นี่ครับเนาะนี่ครับ ห่างกันอยู่ประมาณ20เซนนะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ทีม งานอาจารย์สันเพิ่นก็สิได้ เข้ามานะครับเข้ามามื้อนี้ เพราะว่ามาตั้งเวทีไว้หยังนะครับเพราะว่า ไลฟ์สด อาริตะไลฟ์ครั้งที่57นะครับ ตรงกับวันเกิดของบอดแพรวพราวนะครับ นี่ครับ ตรงกับวันเกิด ตัวนี้ก็ แบบว่า <laughs> วันนี้ดัดเล็กเพิ่นเนาะ แงวไปไกลแฮง แงวไปไกลแฮงเที่ยวที่อันนี้โค้งรถบัสเขามาได้มื้อเช้านี่ นี่ครับเพราะว่า เพิ่น ดัดอยู่ ไกลๆทางเขานะครับ ดัดเหล็กเพิ่นนะครับ นี่ครับ โอ้ย ไอเต้ น้องเต้น้องหิวนะครับ ผู้ติดตาม <laughs> นี่ครับ น้องเต้เนาะครับเนาะนี่ น้องเต้ นี่น้องหิวนะครับ หิวหิว นี่ครับ น้องเต้นะครับ เพราะว่า เต้ก็เอาขนออกนะครับเอาขนตัดขนออกบาง ที่เอาไปอันนี้ พาสมคิดไปนะครับ ไปโรงพยาบาลก็เอา เต้ไปนำไปตัดขนแต่งขนออกวันต่อมัน ไปอาบน้ำอาบหยังนะครับ นี่หิวหิวมาพี่ นี่ครับแต่ว่าก็มาคือกันนี่ บ่ค่อยสู้นะครับนี่บ่ค่อยสู้ เพิ่นนี่ต้อง กับไก่มันเนาะกับไก่นี่แม่นเลยแม่นมามเลย ครับกับไก่นี่ถือกันแห้งเห็นกันบ่ได้วันต่อ เห็นกันบ่ได้กับไก่นี่โอ้ นะ ไปไปไป ถุงขยะก็ บ่ มันบ่ได้เอาไปถิ่มหารถซาเล้งก็บ่มีแม่เตี้ยเราหารถซาเล้งว่านก็บ่มีเนาะครับเนาะเพราะว่า รถซาเล้งสงสัยต่อมน้อยเอาเข้าไปในบ้านนะครับไปนำเห็นอยู่พูนอยู่ บ้านต่อมน้อยนะครับบ้านสวนนะครับน้องบ้านค่ำๆแล้ววะ นี่ครับมันก็เลยบ่ได้ไปถิ่มขยะนะแม่เตี้ย นี่ครับ มินิบัส มินิบัส ก็ไปจอดอยู่นี่มีคนลงเบิดหรือบ่เนาะ บ่ว่ามื้อเช้า มันลงมาเบิดอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่ ลงเบิดแล้วครับ ลงเบิดแล้ว คนก็ดี แต่ว่าเขาบ่ <laughs> เขามันบ่ปิดประตูให้เนาะครับเนาะประตูมัน มีไฟนะครับมีไฟ คัน ลงบ่ปิดนี่ไฟมันก็สิฮู้อยู่ประตูทางขึ้นนี่ครับ ไฟมันก็สิออกอยู่เลยก็ ผมก็ได้เที่ยว มาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเพราะว่าของทีมงานนี่ก็ยังบ่ทันได้ลงอยู่นะครับ บ่ทันได้ลง เพราะว่าเขาก็ฟ้าวไปพักผ่อนนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายมานี่ ทีมงานมันก็ได้ซ้อมกันนะครับได้ซ้อมกัน ครับในช่วงบ่ายมานี่ทีมงาน แดนเซอร์เพิ่นก็สิได้ซ้อม ช่วงมื้อนี้นะครับมื้อนี้เพิ่นเป็นมื้อซ้อมประมาณ 3-4 โมงแลงครับเพราะว่า ซ้อมใส่เวทีก็รอนะทีมงานของอาจารย์สันเพิ่นก็สิออกมาจากอำเภอกระนวนก็สิล่วงมาพี่เรื่อยนะครับมาติดตั้งเวทีเนี่ยอยู่ในโดมสำรองนะครับ ในโดมสำรอง สมพ่อเล่นได้ยามนี้มันเถาะเพราะว่า ทางด้านโดมใหญ่ อยู่เนื้อที่13ไร่นี่ก็ ยังบ่ทันได้ลงมือนะครับถมดินก็ยังบ่ทันเต็มอยู่มันเถาะ ยังพุ่นละหน้าแล้งพุ่นละเพราะว่าหน้านี่ก็บ่มีดินเข้ามาถมเพราะว่าเขาก็เฮ็ดไร่ใส่นาเบิดเนาะครับหม้องใดก็ดี นะครับก็เลยต้องได้รอหน้าแล้งนะครับต้องใจเย็นเพราะว่ามีตัวสำรองนะครับ บ่ได้ยากเนาะครับเนาะมีตัวสำรองไว้แล้ว กันแดดกันฝนได้ ก็ กว้างพอสมควรอยู่นะครับประมาณ10กว่าเมตร ประมาณ10 15เมตรนะครับ ความกว้างประมาณ15เมตร ยาวก็อยู่ประมาณ20เมตรนะครับ4ห้องนะครับเนาะ4ห้องประมาณ20เมตรความยาวก็ดี นะ ท่านเพิ่นเอามาอีกห้องหนึงก็ได้อยู่เอามาอีกประมาณจัก 7-8 เมตรนี่ก็ได้ ครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังเพราะว่าแต่ ที่เขาอยู่ก็อยู่ห้องนึงนะครับ มุมของมุมหยังก็อยู่ประมาณนี้ ต่อออกมาก็ได้เนาะครับเนาะตัวนี้ อยู่ตามเบิดหน้าฝนนี่ครับ เพราะว่าตามเพิ่น ได้ก่อสร้างโดมใหญ่นะครับอยู่พื้นที่13ไร่เนาะครับเนาะ นี่ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับเด้อนะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ลุงทิศแน่เนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามนะ ขอบคุณผู้ที่บ่ข้ามโฆษณานะครับเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจ เล็กๆน้อยๆให้ลุงทิศเนาะครับเนาะ ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ